ท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าเพจของกองทัพบกเขาเผยแพร่ เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคือเหตุการณ์นี้ผมให้ดูภาพก่อนนะครับผมให้ดูภาพก่อนนะ สองฝากฝั่งนี่คือประตูที่ด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นะครับฝั่งไทยฝั่งกัมพูชาค่อยๆไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับมีการเปิดประตูด่าน ด้านในเนี้ยคือฝั่งเราเห็นรถวิ่งเข้ามาใช่ไหมเป็นฝั่งกัมพูชานะครับเราปิดด่านอยู่นะครับสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชานะให้ดูไปเรื่อยๆครับอ่าอันนี้มันสับกลับไปเมื่อกี้นิดนึงกำลังเปิดอยู่นะ เรื่องของเรื่อง กองทัพบกเขารายงานนะครับว่า ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า ทางการกองกำลังบูรพานะครับร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ไทยทุกหน่วยนะครับตม.สระแก้วด้วยเนี่ย ตัดสินใจเปิดด่านเป็นกรณีพิเศษที่อรัญญประเทศย้ำเปิดเป็นกรณีพิเศษนะครับ คือ เป็นการเปิดเพื่อมนุษยธรรม นี่ครับ เพราะว่า พลโทเป็ดวรรณาเป็นรองเจ้ากรมกิจการชายแดนกองบัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชา ป่วยกระทันหันครับ นะครับป่วยกระทันหัน จึงตัดสินใจกองกำลังบูรพานะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเนี่ยจึงตัดสินใจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้รถของพลโทท่านเนี้ยในฐานะระดับสูงนะนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ไปรักษา อาการป่วย ฉับพลันเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอรัญญประเทศนะครับ คือท่านผู้ชมจุดนี้สำคัญเลยเขาบอกเฮ้ยเปิดทำไมแต่เปิดทำไมคือย้ำจุดยืนสองเรื่องหนึ่ง เป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมชัดเจนนะครับหนึ่งเป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และสองเนี่ยผมวิเคราะห์ก็ได้ว่าสำคัญนะ จุดเนี้ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นภาพข่าวที่มันปรากฏขึ้นเนี่ย มันเป็นน้ำหนักให้เราชี้แจง ต่อนานาประเทศได้ในอนาคตเห็นไหมครับเราเนี่ยยึดสันติวิธีเรายึดการเจรจาระดับทวิภาคีเราปรับเปลี่ยนเวลาการเปิดปิดด่านแต่ยังคงไว้ซึ่งมนุษยธรรมเห็นปะ เราจะได้แต้มเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมสำคัญมากๆเราจะได้แต้มเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าโอเคเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคือความปลอดภัยในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง จากที่พลโท ท่านนี้ป่วยกระทันหันนะครับดังนั้นจับตาดูต่อไปว่า ท่าทีกัมพูชาเนี่ยจะคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้จับตาดูต่อไปครับ